ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ แอนฟิลด์วอชรายงานว่าเฟอร์กิล ฟานไดค์ยืนยันทุกคนจะรับรู้ว่าเขาจะอยู่กับสโมสรลิเวอร์พูลหรือย้ายออกไปก่อนฤดูกาลนี้สิ้นสุดลงไปอย่างแน่นอนผมพูดไปหลายครั้งแล้วว่าตอนนี้ไม่มีข่าวคราวเกี่ยวกับการต่อสัญญาของผมในตอนนี้ไม่ใช่เรื่องดีหรือไม่ดีและผมแค่โฟกัสและทุ่มเทให้กับเกมก้าวหน้าสุดท้ายของฤดูกาลนี้เท่านั้นผมแน่ใจว่าจะมีข่าวบางอย่างความชัดเจนก่อนที่ฤดูกาลนี้จะจบผมมีความมุ่งมั่นและจดจ่ออย่างเต็มที่กับความท้าทายที่อยู่ข้างหน้าและผมรักสโมสรแห่งนี้นั่นคือสิ่งสำคัญที่สุดและผมเป็นแบบนั้นตั้งแต่วันแรกที่ผมเดินทางมาถึงที่นี่แล้ว ยังไม่ชูเสื้ออดีตแข้งลิเวอร์พูลชูหนึ่งเงื่อนไขเทรนต์ต่อสัญญาสตีเฟนวอร์นออกอดีตกองหลังลิเวอร์พูลแสดงมุมมองว่ายังมีโอกาสที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์จะต่อสัญญาใหม่หากสโมสรยินยอมเพิ่มค่าแรงให้เขาอย่างงามอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์จะหมดสัญญากับลิเวอร์พูลหลังจบซีซั่นนี้และจนถึงขณะนี้เขายังไม่ได้ต่อสัญญาเช่นเดียวกับโมซาลาห์และเฟอร์กิลฟานไดค์โดยทั้งสามสามารถอำลาสังเวียนแข้งแอนฟิลด์ได้แบบไม่มีค่าตัวในช่วงซัมเมอร์กระนั้นก็ดีแบ็คขวาทีมชาติอังกฤษเป็นรายเดียวที่สื่อกระพือข่าวว่าเขาตกลงสัญญากับเรอัลมาดริดได้แล้วภายใต้ค่าแรงปีละ สิบสอง ล้านปอนด์และรอการลงน้ำหมึกเท่านั้นกระทั่งล่าสุดวอร์นอกแสดงความเชื่อว่าตราบที่เด็กปั้นของหงแดงยังไม่ได้ย้ายไปค้าแข้งกับราชันชุดขาวก็มีโอกาสที่เขาจะยอมต่อสัญญากับทีมจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกหากได้รับค่าแรงสูงเป็นอันดับต้นๆของทีมผมคิดว่ายังมีโอกาสที่เขาจะอยู่ต่อผมคิดว่าเขาน่าจะบอกว่าหากคุณต้องการผมคุณก็ต้องจ่ายให้ผมวอร์นอกเอ่ยกับ บี บี ซี เมื่อ สามสิบ มีนาคมมันเป็นเพราะว่าหากคุณนึกถึงเฟอร์กิล ฟานไดค์และโมซาลาห์ค่าแรงของทั้งคู่สูงมากในตอนนี้และเป็นเพราะว่าเทรนต์เป็นเด็กท้องถิ่นเขาจึงไม่ได้เงินขนาดนั้นและมันทำให้เขาคิดว่าจะให้ผมเท่ากับที่พวกเขาได้รับมันอาจทำให้ช่องว่างใกล้เคียงกันมากขึ้นหากพวกเขาสามารถทำให้เกิดขึ้นได้อีกด้านแฟนลิเวอร์พูลโมโหที่เขาสามารถย้ายทีมได้แบบไม่มีค่าตัวแต่เขาเป็นนักเตะที่คุณได้มาแบบฟรีๆจากอะคาเดมี่ของสโมสรซึ่งคุณไม่ต้องจ่ายเงินและเขามอบเวลา แปด ปีที่น่าทึ่งให้กับสโมสรทั้งนี้จากการคาดหมายของสื่ออเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ดาวเตะวัย ยี่สิบหก ปี ซึ่งเข้ามาอยู่กับสโมสรตั้งแต่อายุ หก ขวบได้ค่าแรงจากหงแดงปีละ เก้า ล้านปอนด์ขณะที่ซาร่ากับฟานไดรับเงินมากกว่าปีละ สิบเอ็ด ล้านปอนด์ มีลุ้นกลับลำแฟนลิเวอร์พูลเนื้อเต้นซาร่าโพสต์ไอจีคุยเทรนโมฮัมเหม็ดซาลาห์กองหน้าตัวเก่งลิเวอร์พูลโพสต์คลิปขณะที่นักเตะหงแดงนั่งพูดคุยกันอย่างจริงจังกับเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนฟูลแบ็กเท้าช่างทองหลังนักเตะมีข่าวใกล้จะอำลาทีมเพื่อไปเล่นให้กับเรอัลมาดริดซัมเมอร์นี้รองเทรนต์กลายเป็นประเด็นใหญ่ตลอดทั้งสัปดาห์หลังมีรายงานว่า นักเตะปฏิเสธข้อเสนอขยายสัญญาใหม่กับต้นสังกัดและเตรียมย้ายไปเล่นในทีมซานดิเอโกบาร์เบลแบบไม่มีค่าตัวเมื่อจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า สำหรับสถานการณ์ล่าสุดทำให้สาวกเดอะคอปอาจมีความหวังว่าอเล็กซานเดอร์อาโนอาจจะกลับใจเมื่อโมซาลาห์โพสต์คลิปผ่านแพลตฟอร์ม อินสตาแกรม ขณะที่ตัวเขาอิบราฮิมาโกนาเต้กับโดมินิกโซโบสไลและแบ็คขวาชาวอังกฤษกำลังพูดคุยอย่างจริงจังเกี่ยวกับเรื่องอะไรสักอย่างซึ่งอาจเป็นไปได้ว่าน่าจะเกี่ยวกับเรื่องย้ายทีมของรองเทรน จากคลิปดังกล่าวทำให้มีแฟนบอลหงแดงมากมายเข้ามาแสดงความเห็นโดยรายแรกระบุว่าโมซาลาห์เชิญโดมินิกโซโบสไลและเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนมาร่วมพูดคุยอย่างจริงจังเกี่ยวกับข่าวลือทั้งหมดเรื่องที่เขาจะย้ายไปมาดริดนี่คือการแทรกแซงที่เราทุกคนกำลังรออยู่คอลูกหนังอีกรายโพสต์ว่าโซโบสไลกับโมพยายามโน้มน้าวเทรนหรือเราคิดมากกันไปเองตามด้วยสาวกเดอะคอปอีกรายเขียนว่าซาร่าโกนาเต้และโซโบพยายามหว่านล้อมให้เทรนอยู่ต่อหรือเปล่าขณะที่ข้อความอื่นๆมีลักษณะคล้ายคลึงกันประมาณว่าทั้งสามคนพยายามชวนเทรนให้อยู่ในแอนฟิลด์ต่อไป ข่าวดีจอห์นกิบบอนจากแอนฟิลด์แรปรายงานล่าสุดว่าคอนเนอร์แบรดลีย์แบ็คขวาวัย ยี่สิบเอ็ด ปีกลับมาทำการฝึกซ้อมที่แอคซ่าได้ตั้งแต่เมื่อวันพุธที่ผ่านมาแล้วก่อนหน้านี้แบรดลีย์อาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังทำให้เขาพลาดลงสนามช่วยทีมลิเวอร์พูลไปแล้ว หก เกมที่ผ่านมาแต่ตอนนี้เขากำลังอยู่ในขั้นตอนการฝึกซ้อมตามโปรแกรมส่วนตัวในสนามและกำลังจะรับอนุญาตให้เข้าร่วมในการฝึกซ้อมกับทีมเต็มรูปแบบในเร็วๆนี้ ไม่ใช่แพะแอนดรูโรเบิร์ตสันมีเคืองตกเป็นเป้าโดนจวกแอนดรูโรเบิร์ตสันแบ็กซ้ายลิเวอร์พูลออกอาการไม่พอใจที่ถูกเพ่งเล็งถึงเรื่องฝีเท้าโดยเฉพาะมีการลือกันว่าหงแดงต้องการคว้านักเตะใหม่มาทดแทนซึ่งโรยราอย่างเห็นได้ชัดในวัย สามสิบเอ็ด ปี กระนั้นก็ดีกัปตันทีมชาติสกอตแลนด์ซึ่งยังรักษาตำแหน่งในทีมตัวของหงแดงภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์ สล็อตชี้ชัดว่าเขาไม่คิดว่าตัวเองสมควรตกเป็นแพะรับบาปมีการพูดถึงผมมากมายในซีซั่นนี้ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมไม่เคยประสบมาก่อนในชีวิตกับที่นี่โรเบิร์ตสันเอ่ยกับนิตยสาร Walk On น่าปลื้มใจในอีกมุมเพราะผมตกอยู่ในเรดาร์มาเจ็ดปีแต่บางทีซีซั่นนี้ผมถูกเพ่งเล็งมากไปแม้มันจะเป็นส่วนหนึ่งของฟุตบอล ผมเป็นแบ็กซ้ายของลิเวอร์พูลมาแปดปีผมภูมิใจมันไม่ง่ายกับสโมสรที่ยิ่งใหญ่ในเมื่อพวกเขาสามารถเซ็นสัญญากับใครก็ได้ในโลกผมยังต้องการเป็นแบ็กซ้ายตัวจริงแต่คุณต้องเชิดหน้าเข้าไว้หากผู้คนต้องการวิจารณ์คุณ ดาวเตะเลือดวิสกี้ซึ่งถูกสล็อตส่งลงเป็นตัวจริงเกมพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ ยี่สิบสี่ จาก ยี่สิบเก้า นัดเป็นรองแค่เฟอร์กิลฟานไดค์เสริมว่าไม่พอใจที่ตกเป็นแพะรับบาปเกมเสมออาร์เซนอล สองต่อสอง ในบ้านและบุกไปเสมอกับฟูแล่ม สองต่อสอง ผมเชื่อว่าฟุตบอลเป็นเกมที่ผู้คนพยายามมองหาแพะและบางทีมันถึงคิวของผมผมเคยเห็นสิ่งนี้เกิดกับนักเตะคนอื่นมาก่อนแน่นอนว่ามันถึงคิวของผมผมจำเป็นต้องก้มหน้าก้มตาทำงานหนักต่อไปผู้จัดการทีมช่วยเราตลอดเวลาเช่นเดียวกับโค้ชผมเชื่อว่าผมดีพอในตอนนี้แต่บางทีเมื่อคุณพลาดครั้งเดียวผู้คนจะกระโดดเข้าหาคุณและคุณต้องพยายามพิสูจน์ให้เห็นว่าพวกเขาคิดผิด ผมก่อความผิดพลาด สองสาม หนอย่างการโดนไล่ออกในเกมกับฟูแล่มแต่ผู้คนมองภาพใหญ่กว่านั้นทั้งๆที่มันไม่ควรเป็นอย่างนั้นทั้งนี้คาดกันว่าอนาคตการค้าแข้งของโรเบิร์ตสันในทีมหงแดงแลดูหมิ่นเหม่หลังสื่อเผยว่าสล็อตหวังเซ็นสัญญากับมิลอสเคอร์เคสดาวเตะทีมบอร์นมัธซึ่งน่าจะมีค่าตัวอย่างต่ำ สี่สิบ ล้านปอนด์ คุณมีผลงานที่สม่ำเสมอมาตลอดหลายปีที่ผ่านมาในการทำประตูจ่ายบอลให้เพื่อนทำประตูและสร้างผลงานให้กับทีมคุณรักษาแรงบันดาลใจและมีประสิทธิภาพมากขึ้นในแต่ละฤดูกาลได้อย่างไรโมฮัมเหม็ดซาลาห์ผมไม่รู้ผมคิดว่าผมสามารถหาแรงบันดาลใจให้ตัวเองได้เสมอ บางอย่างที่สามารถกระตุ้นผมในระหว่างฤดูกาลและทำให้ผมทำงานหนักขึ้นและทุ่มเทมากขึ้น ผมคิดว่าทุกๆซัมเมอร์ผมมักที่จะมองหาวิธีที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองและมันก็เหมือนว่าโอเคเราทำสิ่งนี้เพราะเหตุผลนี้ดังนั้นตอนนี้ผมมีแรงจูงใจอย่างมากที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกดังนั้นใช่แล้วมันเป็นหนึ่งในเหตุผลหลักของผมในเวลานี้คุณจำตอนที่คุณพูดว่าอาร์แซนเวนเกอร์มาที่สนามเมลวูดเมื่อนานมาแล้วและให้คำแนะนำคุณเรื่องการมีสมาธิกับเกมได้ไหมใช่ผมขอคำแนะนำจากเขาเขาเคยร่วมงานกับนักเตะระดับตำนานมากมายและอย่างที่ทราบกันดีว่าตำนานของเขาเป็นที่เลื่องลือไปทั่วทุกหนทุกแห่งดังนั้นผมจึงขอคำแนะนำจากเขาและคิดว่ามันสร้างความแตกต่างให้กับอาชีพของผมด้วยเช่นกันเพราะผมพยายามจะคำนึงถึงเรื่องนี้เสมอและเหมือนเช่นบางครั้งคุณอาจจะเล่นได้แย่แต่ถ้าคุณมุ่งมั่นกับเกมคุณก็สามารถสร้างความแตกต่างได้และนั่นคือสิ่งที่สำคัญคุณคิดว่าสไตล์การเล่นของอาร์เนอร์เฮดโค้ชคนใหม่ของลิเวอร์พูลมีอิทธิพลต่อผลงานของทีมในฤดูกาลนี้อย่างไรผมคิดว่าคุณคงเห็นจากผลงานแล้วในเวลานี้เขาฉลาดมากเขามีวิธีการเล่นเป็นของตัวเองเขาไม่ได้เปลี่ยนสไตล์การเล่นของเรามากนักเพราะเขารู้ว่าเราใช้สไตล์การเล่นแบบนี้มาหลายปีแล้วแต่เขากำลังขอให้เราทำบางอย่างที่แตกต่างออกไปแค่นั้นผมหวังว่าท้ายที่สุดแล้วเราจะเดินหน้าต่อไปในทิศทางที่ถูกต้องจนกระทั่งเราคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้มันค่อนข้างยากโดยเฉพาะในช่วงปรีซีซั่นนอกจากนี้นักเตะตัวหลักบางคนไม่ได้เข้าร่วมแคมป์ปรีซีซั่นเนื่องจากพวกเขาเล่นในยูโรแต่หลังจากนั้นทุกอย่างก็ง่ายขึ้นคุณรู้สึกแตกต่างหรือไม่ในแนวทางการเล่นและสไตล์การเล่นของลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์เมื่อเทียบกับเจอร์เกนคล็อป ซาลาห์ผมคิดว่ามันแตกต่างออกไปนิดหน่อยกับคล็อปเราเน้นการกดดันเพรสซิ่งหนักและโต้กลับมากกว่าอาร์เนอร์ตอนนี้เขาต้องการให้เรามีการครองบอลไว้ให้นานเสมอเก็บบอลเอาไว้กับทีมให้มากที่สุดเล่นและมองหาพื้นที่ในการเข้าทำดูเหมือนว่าทั้งสองคนมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยแต่ใช่แล้วเรากำลังปรับตัว พอเมอร์สันตำนานอาร์เซนอลไม่เข้าใจแฟนบอลลิเวอร์พูลที่ไปต่อว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์หลังมีข่าวจะย้ายไปเรอัลมาดริดเปรียบเทียบกับแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ไม่พูดอะไรสักคำตอนแอนโทนี ย้ายไปเรอัลเบติสแบ็คขวาวัย ยี่สิบหก ปีกำลังจะหมดสัญญาในซัมเมอร์นี้และอาจปิดฉากกับสโมสรที่เขาเข้ามาอยู่กับทีมเยาวชนตั้งแต่ปี สองพันสี่ ข่าวดังกล่าวทำให้เดอะค็อปบางส่วนแสดงความไม่พอใจอย่างยิ่งเพราะกำลังจะเสียนักเตะหลักของทีมไปแบบไม่ได้ค่าตัวเมื่อถูกถามถึงเรื่องนี้เมอร์สันตอบว่าผมไม่รู้เหมือนกันว่าปัญหามันคืออะไรเขาก้าวขึ้นมาอยู่ที่นั่นและทำผลงานได้อย่างไม่น่าเชื่อเขาเอาชนะทุกอย่างกับที่นั่นที่ลิเวอร์พูลและเขากำลังจะย้ายไปแบบฟรีๆลองดูอันโตนี่สิแมนเต็ดเพิ่งซื้อเขาเข้ามาด้วยค่าตัว แปดสิบ ล้านปอนด์และตอนนี้เขาย้ายไปแบบยืมตัวแล้วไม่มีใครสักคนที่พูดสักแอะ เจ้าหนุ่มนี่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นให้ลิเวอร์พูลเขาไม่ใช่นักเตะค่าตัว หกสิบ ล้านปอนด์ที่ล้มเหลวเขาไต่ระดับขึ้นมาเขาก้าวมาสู่ทีมเขาสุดยอดมากและนี่คือเรอัลมาดริดคุณรู้ไหมว่าผมหมายความว่าอย่างไร เขาได้แชมป์ลีกเขากำลังจะได้แชมป์ลีกกับลิเวอร์พูลอีกสมัยในฤดูกาลนี้เขาเคยได้แชมป์แชมเปี้ยนลีกผมไม่เห็นว่ามันจะมีปัญหาอะไรเลยผมไม่เข้าใจจริงๆผมไม่รู้ว่าจะมีใครในวงการฟุตบอลที่เคยปฏิเสธข้อเสนอจากเรอัลมาดริดผมไม่เคยเห็นเลยนะต้องให้ความยุติธรรมกับเจ้าหนุ่มนี่แล้วอวยพรให้เขาโชคดีผมคิดว่าแฟนลิเวอร์พูลควรยินดีกับเขาเขาทุ่มเททุกอย่างให้สโมสรและผมคิดว่าเขาสมควรย้ายในครั้งนี้นี่คือความเห็นของผม มิลานเดอเพรรายงานว่าดิวอคโอริกี้ถูกยกให้เป็นการเซ็นสัญญาที่แย่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรเอซีมิลานไปแล้วในเวลานี้อดีตกองหน้าพลังมหาเทพของลิเวอร์พูลกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดในการเล่นฟุตบอลอาชีพของเขาในตอนนี้หลังจากย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์ในซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง หลังจากหมดสัญญากับสโมสรเจ้าตัวได้ทำการตอบตกลงที่จะเซ็นสัญญากับมิลานในระยะเวลา สี่ ปีแต่จากนั้นเล่นในมิลานเพียงแค่ฤดูกาลเดียวโดยได้รับโอกาสลงเล่นไป ยี่สิบเจ็ด เกมยิงได้ สอง ประตูและถูกปล่อยให้นอตติงแฮมฟอเรสต์ยืมตัวไปในฤดูกาลถัดไปและก็ล้มเหลวอีกครั้งในฤดูกาลนี้เขากลับไปที่มิลานแต่ไม่ได้ลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่และถูกส่งไปเล่นให้กับมิลานฟูตูโรภายใต้การคุมทีมของมาสซิโม ออตโดในเซเรซีดิวิชั่น สาม ฟุตบอลอิตาลีไปแล้วโอลิกี้ไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าร่วมฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่หลังจากที่เขาปฏิเสธที่จะยกเลิกสัญญากับทางสโมสรโดยตอนนี้เขาได้รับค่าเหนื่อยที่สูงถึง สามแสน ยูโรต่อเดือนและเหลือสัญญาอีก สิบห้า เดือนจากนี้